สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ มื้อนี้มาทำตามสัญญา ครบ หนึ่งพัน ซับสิมากินแซลมอนโซพี่โซน้อง นี่ครับ นี่สิเป็นยำแซลมอนครับพี่น้อง <coughs> เป็นตาแซ่บตาแซ่บเป็นตาน้ำลายไหลคือหยังนี่ครับ
เอาซิมาสิ
แซลมอนสดๆเลยครับนี่ครับพี่น้องเอ้ย
เป็นไดล่ะ
มีกุ้งพร้อม เดี๋ยวชิมรสชาติสดๆก่อนครับน้อง
มันขึ้นแล้วบ่
อือ
เขา ขึ้นแล้วบ่
แซ่บ
กินบ่ได้เอา
สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย
มา
น้องก็บ่เป็นนั้น
คำยังไงจนข้าวเหนียวพร้อมพี่น้อง
อืมจังสี่ไหมใกล้ๆกันมันโควิด เอาเบิด
เนี่ย
อืม
พออัน
กินได้เบิด
จัดจ้านในย่านนี้ครับ
ตู้นั้นเราจะเอามาจะไปกินนะ
แซลมอนสดๆครับ
พอมาเนี่ยอันยันยันยันหน่อยอย่างเงี้ย
แว่ใหม่ๆ
มาแต่ปีตาอยู่
แล้วขอบคุณด้วยครับที่ติดตามกด ซับสไครบ์ ให้มันหอดพันครับ มากับกดไลค์ ใช่กับกดแชร์ครับพี่น้อง ลุยกันเลยครับ บรรยากาศ อยู่ใต้ตารางบ้านครับ นี่คือ จากหลัง ไว้จะเทพื้นพี่น้อง เทพื้นเฮือนครับดูนี่ กินโซ่แต่กล่องอะ <laughs> นี่ครับ แซลมอนนุ่มๆหวานๆ เขาเครื่องพอดีครับ แซลมอนต้องกินกับปลาแดกครับย่างแซ่บ ถ้ากินกับซอสมันสิเลี่ยนครับพี่น้อง กุ้งงามๆครับโอ้ อืม ผักผักผัก
ไอ้นั่น ไอ้นั่นมาอย่างไอ้แจ๊ก มาเล่นบ่
ไอ้มีเสียงแฝงวะ นี่ครับมึงน้อง ซุ่มเข้ามาใกล้
หมดจ้า
สุดยอดสุดยอด อืม ครับ ขอแฮม ผักคำโตโต
ก็อยากนั่งมันนั่ง
อืม
แม่รถดูดซ่วมก็มาบัดติ
ส่วนอย่างเพื่อนเพื่อน โชว์
น้ำกินน้ำนะ
เดี๋ยวถ่ายคลิปมา อืม นะครับ แซลมอนแซลมอน คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆนะครับ อืม อืม นี่ย่างแซ่บๆครับ <coughs> เราอยากใส่มือ หอม รสชาติหอมเขาเครื่องครับพี่น้องตัดกัน เอาครับเป็นไงครับ <coughs> สุดเลย จำน้ำแล้วกัน ผักกุ้งครับ อืม โอ้รสชาตินี่ เผ็ดแซ่บๆเลยครับคุณ ข้าวปรุง <laughs> กุ้งกุ้งกุ้งเป็นๆเลยครับ อืม <coughs> อืม อืม สู้เข้าไปสู้เข้าไป ยำแบบบ้านๆครับพี่น้อง พี่น้องนะ
บ่อิ่มไปหรอก
งง
ไปทางไหนบ้านนี้ลูกพี่ ไปแท็กซี่เลยบ่ โอ้ลูกพี่ไปบ่เป็น
กุ้งอร่อยเลย
อ้อมรถที่นี่ลูกพี่
โอ้ยแมวก็มีพี่น้อง อืม แซ่บหลายแซ่บหลาย แห้งกินแห้งแซ่บ บรรยากาศครึมๆ ฝนสิตกพี่น้องเอ้ย ความอร่อยบ่สุก ควันบ่ได้ครับความอร่อย เอาอีกจะคำครับพี่น้อง ยังไงก็ขอบคุณเด้อครับ ที่กดติดตาม กดไลค์ให้กับช่องครูพละ ชานเมืองครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เอาคำสุดท้ายครับพี่น้องเพิ่งพุ่น น้ำยำย่อยโปกโปกโอ้ย ผมเห็ดเข็มทอง อืม อื้อหือ เข้ากันไปยังครับ โอ้อื่นก็ไม่ต้องแล้ว <coughs> เสียคำไงล่ะ ยังไงก็เอาไว้สำนี้นะครับคลิปนี้ ครับ ไปครบอะไรก็ซอยดันให้มันหอดหาพันไลค์หาพันซับสไครต์เด้อครับพี่น้อง ฝากแชร์ฝากกดไลค์ กดถูกใจให้กับช่องครูพละ ชานเมือง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ไว้พ้อกันตอนหาพันไลค์ครับไปเจอกันห้าพันไลค์ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับ